สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปทานอาหารมื้อเย็นนะคะ ที่ร้านคนคอลาบขอนแก่นนะคะ เขาบอกว่าทุกเมนูนะคะ 50 บาทเลย วันนี้เราก็เลยสั่งมาทั้งหมด 4 เมนูด้วยกัน เมนูแรกนะคะ ก็คือเนื้อย่างนะคะ เป็นเนื้อฉ่ำๆไปเลย เมนูนี้นะคะก็เสิร์ฟพร้อมแจ่วนะคะ แล้วก็มีผักสดมาด้วยนะคะ ผักของเขาก็จะมีผักกาดหินนะคะ โหระพา กินกับแกล้มลาบเข้ากันเลย อันนี้เป็นต้มแซ่บกระดูกหมูนะคะ เป็นต้มแซ่บน้ำแซ่บๆเลยนะคะ ทานกับข้าวนี่อร่อยเลย อันนี้เป็นข้าวเหนียวนะคะ ที่เราสั่งมาข้าวเหนียวของเขาก็สั่งใส่กระติบพลาสติกนะคะ 10 บาท อันนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะคะ เป็นคอหมูย่างเสร็จแล้วเขาก็เอามายำนะคะ อันนี้เป็นน้ำตกนะคะ หน้าตาน่าทานเลยนะคะ เมนูสุดท้ายนะคะ อันนี้จะเป็นเสือนะคะ เป็นยำนะคะ เป็นน้ำตกของอาจจะเป็นเสือร้องไห้นะคะ เขาทำแบบสุกนะคะ เขาก็